สุดท้ายก็เหมือนกันนะคะ เอาตัวตั้งนับรูปภาพทั้งหมดเลยเป็นตัวตั้งนะคะ 1 2 3 4 5 แล้วก็ 6 นะคะ เขียนลงไปเลยค่ะ เป็นตัวตั้ง อ้าว ลบออกกี่แท่งนะคะ 1 2 เขียนลงไปเลข 2 นะคะ จะได้เท่าไหร่ นี่คำตอบที่เหลือนะคะ เอาไปใส่เลยในช่องว่างเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเขียนประโยคสัญลักษณ์จากภาพได้คือ 6 ลบ 2 เท่ากับ เท่าไหร่คะ เติมเองเลย นี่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 นะคะ นี่ ตรงนี้ค่ะคือคำตอบเอาไปเขียนเลยนะคะ ทำเองนะ ไม่บอกแล้วนะคะ อ้าว ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ อ้าว นักเรียนช่วยกันนับค่ะ กล้วยทั้งหมดมีกี่ผลนะคะ 1 2 3 ใส่ลงไปเลข 3 นะคะ บวกด้วย 1 2 3 4 แล้วก็ 5 นะคะ 3 บวก 5 เท่ากับเท่าไหร่ ให้นักเรียนนับให้หมดเลยนะคะ นับลงไปเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 แล้วก็ 8 เป็นคำตอบนะคะ ต่อไป ทีนี้มาดูกล้วยทั้งหมด มีเท่าไหร่นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 แล้วก็ 8 นะคะ 8 เป็นตัวตั้งเขียนลงไปเลยค่ะ เลข 8 ลบด้วยเลขอะไร นี่ ลูกศรชี้ออกไปกี่ผล 1 2 3 3 ผลเขียนลงไปเลข 3 นะคะ ที่เหลือคือคำตอบนะคะ นี่ใส่ลงไปเท่ากับเท่าไหร่นะคะ ทำเองนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ หาตัวตั้งก่อนเลยนะคะ กล้วยทั้งหมดมีกี่ผลนะคะ ใส่ลงไป ลบด้วยกี่ผล นี่ ออกไปกี่ผลเป็นตัวลบนะคะ 1 2 3 4 5 เป็นตัวลบ จะเหลือเท่าไหร่นะคะ เป็นผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์จากภาพก็คือ 8 ลบ 5 เท่ากับนี่กล้วยที่เหลือใช่ไหมคะ ใส่ลงไป ต่อไป